สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเพชรคือเก่า <laughs> เบิ่งเพชรไปขอผักปังเพิ่นมาปลูกงามงามพี่น้องเลยงามคัก เอามาลงดินใหม่ๆนี่คือสิอั่น นี่ คือสิสุดยอดวะ ขนาดอยู่เฮียนเพิ่นน่ะเนี่ยพี่น้องคิดเบิ่งนี่ งามบ่ หัว พี่ก็เลยว่าเพชรเทียมมาปลูกนี่พอได้หนึ่งใส่ป่าใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะกิน ก๋วยเตี๋ยวนำกัน แต่หน่อยบ่อยู่ก็กินผู้เดียวนี่ล่ะ ฝนก็ส่งสิมาเหรอ ไปหาอันเอาผักปังมาปลูกเหลือผักอีเลิศ เหลือผักอีเลิศบ่ทันได้มี ผัก สิปลูกให้ครบเบิดซุผักจั่งสิบ่ได้ซื้อ มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามากินนำกัน เชื่อบ่ว่าตั้งแต่พู้นอะตั้งแต่เช้าๆพู้นจนตอนนี้บ่ายโมงแล้วน้ำข่อยหัวตะเต็ม น้ำข่อยหัวตะเต็มมาเด้อจ้าอันดับแรกชิมก่อน แซ่บ บ่ได้เอากะปิมา มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวนำกันมื้อนี้กินเป็นเส้นหมี่ เอาใส่คือบ่เห็นแล้วใส่เนื้อให้ข่อย กินเป็นเส้นหมี่จ้ะมื้อนี้ แต่หน่อยมื้อแลงพุ่นละบ่จั่งสิมา อืม เดี๋ยวอวดผักมันเป็นจั่งงาม งามหลาย อัน ตอนแรกว่าจะไปเอามื้อเช้านี่เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ อันนี้เพิ่นก็บ่อยู่ดอกเพิ่นถอนไว้ให้ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แต่หน่อยก็จักที่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานก็ได้พี่น้องเอ้ย คันสิไปให้ไปเฮ็ดหม้องอื่นนำเพิ่น ก็มีแต่หม้องไปนอนคืน ไปนอนค้างคืนแหม เฮ็ดก็เลยว่า โอ๊ย ต้องไปดอก นอนค้างคืนเดี๋ยว เครื่องหัวเครื่องเฮาอิหยังก็บ่มีประตงประตูก็บ่มี อยู่นำลูกสองคน เลยว่าบ่ต้องไปดอก เดี๋ยว คันมี งานนำบ้านก็จั่งก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก พอได้ต่อซาเล้งขายขายของเนาะพี่น้อง พอได้ต่อซาเล้งขาย พอได้ต่อซาเล้งขาย เฮ็ดแหนมเฮ็ดไส้กรอกไปขาย นำตลาดนัด บ่ซั้นก็ขายยำขายหยัง เฮ็ดกับข้าวเทื่อละหม้อสองหม้อไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม โทรศัพท์ข้อยเข้า เดี๋ยวสิโทรกลับดอก อืม แม่เทพเพิ่นโทรมา บอกให้รับวันใหม่ นำ เพิ่นสิไปเยี่ยมคนป่วยร้อยเอ็ดซั้น กล้องข้อยเลยตัดเลย <laughs> ถ่ายใหม่ บ่เป็นหยัง อืม เดี๋ยวสิปลูกผัก ก่อนไปรับลูก ตากปลาไว้เออมื้ออื่นพู้นละจั่งสิแห้ง ตากไปเที่ยละแดดเที่ยละแดด ดีกว่าเราบ่ตากเนาะ ยามมีแดดก็ฟ้าวตาก อืม เว้าเรื่อง ตาน้อยสิไปเฮ็ดงาน เมื่อคืนนี้เพิ่นเทิงเว้าเทิง เนี่ยเพราะว่า เนเน่อยู่กับแม่ได้บ่ลูก <laughs> ว่าไป บ่ต้องไปดอกเฒ่า มีบ่มีก็อยู่บ้านเฮานี่ละซั่นดอก หามีเงินก็จั่งหา ขายของขายนั่นเอา แม่นเนาะ สมมุติไปเฮ็ดงานเอา ทางพู้นก็กินทางนี้ก็ ซื้อจั่งซี้ สู้ดีอยู่นำกันนี่แหละ สิทุกข์สิยากก็หาอยู่นำกัน มันบ่ ได้ทางหนึ่งก็ต้องได้ทางหนึ่งเลยเนาะพี่น้อง ว่าแต่เราสู้ ลางคนก็ บ่คิดเฮ็ดหยังเลยน่ะมันก็บ่ได้ ว่าถ้าเรา ได้เฮ็ดงานก็สิพากันต่อซาเล้งไว้ท่าขายของ หลังหลังอั่น ใกล้สินี่หน้าฝน หลังหน้าฝนแหม ไปนำตลาดนัด ผู้ใดว่าข้อยเปลี่ยนหลายอาชีพก็ช่างเลยข้อยบ่สน เพราะว่า คนเรามันก็ต้องดิ้นรนแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ของข้อยก็ขายคือเก่า พวกปูพวกปลาหยังข้อยก็ขายคือเก่า ห่าลางคนว่า ทำอะไรก็ไปไม่รอด ไปบ่รอดก็ช่างว่าแต่ข้อยสู้ ฮอดยามข้อยก็วนมาขายอันเก่าคือเก่า ข้อยบ่ยอมแพ้เดะข้อย เพิ่นถึงได้บอกไม่มีคำว่าอดตายในหมู่คนขยัน ข้อยขายหยังก็ได้ ว่าแต่ข้อยเฮ็ดเป็น แต่อันใดที่ข้อยเฮ็ดบ่เป็นข้อยสิบ่ขาย ขายอยู่ไปรับเพิ่นมา มาขาย ลางคนก็ว่า ทำอะไรก็ ไม่ยั่งยืนทำแป๊บแป๊บ บ่เป็นหยัง อันใดมันบ่ดีเราก็เปลี่ยนไปใหม่ อันใดมันขายบ่ดีเราก็เปลี่ยนไปใหม่ เรารู้ว่ามันขายบ่ดีอยู่เนาะ รู้ว่ามันขายบ่ดีก็ไปดักดานขายมันเฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะ บ้านนอกเราน่ะ มักเปลี่ยนอิหยังไปเรื่อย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 เพิ่นบ่มักอิหยังจำเจซ้ำซากดอก เอาเจ้าขายลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกน่ะ แรกแรกก็มักอยู่ดอก แรกแรกก็นี่อยู่ กินไปกินมาคนเขาก็เบื่อคือกันแหละพี่น้อง มันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย ขายนั่นขายนี่ผสมผสานกันไป ดีกว่าเราสิบ่เฮ็ดหยัง ดีกว่าเราสิอยู่ซื่อซื่อ เอาอย่างน้อยน้อยถ้าผัวบ่ได้เฮ็ดงานเมียได้ขายของก็ยังดี ถึงได้ผัวได้เฮ็ดงานเมียได้ขายของก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ขอแค่ว่าท้อได้แต่อย่าถอย อืม ครับ ไปพี่น้องไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวสิไปปลูกผักปังกันจ้ะเบิ่งแดดฝนมา ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้ะ ผักปังสวยๆ ผักปังงามๆ